ในทางวิทยาศาสตร์อะสาเหตุที่แท้จริงของโรคริดสีดวงทวารก็ยังเป็นคำถามที่ถามกันอยู่เลยค่ะว่าจริงๆแล้วเกิดจากอะไรค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะในวงการการแพทย์อาจจะมองเรื่องปัจจัยเสี่ยงมากกว่าเพราะปัจจัยเสี่ยงเนี่ยเราทราบค่อนข้างจะแน่นอนว่าแบบหนึ่งอาจจะเกิดมาจากการเสื่อมสภาพของเนื้อเยื่อรอบๆรูทวารหนักเพราะว่าจริงๆอะค่ะรูทวารหนักเราเนี่ยมันไม่ได้แบบเป็นผิวเรียบนะคะคือถ้าลองคลำเข้าไปอะค่ะมันจะมีผิวขรุขระแล้วมันจะมีก้อนนูนอยู่สามก้อนตรงรอบๆผนังเขาเรียกว่าเป็นเบาะรองแล้วเบาะรองตรงนี้ค่ะจริงๆเขาจะทำหน้าที่เหมือนเป็นหูรูดอะค่ะมีกันอยู่สามก้อนก็เหมือนแบบคอยปิดไม่ให้มีอะไรรั่วไหลออกมาเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
แล้วริดสีดวงทวารภายในอะค่ะส่วนมากมันจะเกิดจากการที่อยู่ๆหนึ่งในกลุ่มก้อนตรงนั้นอาจจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อาจจะเนื้อเยื่อเสื่อมสภาพเริ่มมีอาการพองโตแล้วก็ย้อยจะทำให้เออย้อยลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนออกมาพ้นหูรูดของรูทวารหนักแล้วพอเวลาพูดถึงการนั่งนานๆหรือว่าการเบ่งอย่างเงี้ยค่ะในคนที่เป็นโรคริดสีดวงคือมีการไหลเวียนเลือดที่มีปัญหาหรือว่าเวลาผู้หญิงตั้งครรภ์อย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็เป็นการเพิ่มปัจจัยเสี่ยงการเป็นโรคริดสีดวงเหมือนกันนะคะเพราะว่าความดันในช่วงช่องท้องอะค่ะก็จะเพิ่มมากขึ้นดังนั้นเวลาการเบ่งการยกการเพิ่มความดันช่องท้องจะทำให้เลือดเหมือนแบบมันคั่งอยู่ในในก้อนริดสีดวงอะค่ะก็อาจจะโป่งพองขึ้นมาได้
อืม ค่ะ อืม แล้วแบบนี้หลายๆคนที่กำลังดูรายการของเราอยู่เนี่ยนะคะอาจจะรู้สึกเกิดความกังวลใจแล้วก็สงสัยว่าอาการข้างต้นอาการต่างๆเนี่ยเอ๊ะฉันอาจจะเป็นหรือเปล่าแบบนี้เนี่ยเราพอจะมีจุดสังเกตอะไรเด่นๆได้บ้างไหมคะว่าเราเองเนี่ยอาจจะกำลังมีปัญหาในเรื่องของโรคริดสีดวงทวารอยู่ค่ะดรค่ะ
ก็อันอันอันแรกอันแรกที่เห็นได้ชัดที่สุดนะฮะเป็นระยะแรกเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะมีเลือดไหลออกมากับกับอุจจาระแล้วก็พอพอเป็นเนี่ยมันก็จะเกิดอาการเจ็บแล้วเกิดอาการคันบริเวณบริเวณก้นแถบเนี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
นั่งจะเดินจะเดินจะอะไรเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ค่อยสะดวกส่วนส่วนถ้าเกิดในกรณีที่เกิดว่าไอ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 ตัวหัวมันยื่นออกมาข้างนอกแล้วนะฮะหรือก้อนที่ที่มันมันดันออกมาข้างนอกแล้วเนี่ยไอ้นี้ไอ้นี้ก็ก็ก็จะลำบากเลยครับเพราะเวลานั่งขึ้นมาเรานึกถึงว่าไอ้ลำไส้ส่วนนี้มันไม่มีอะไรปกปิดมันเอาไว้เนี่ยมันถูกเสียดสีมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าปวดมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปอีก
แบบนี้แล้วเราพอจะมีการเอ่อรักษาแบบแพทย์ทางเลือกอะนะคะที่ใช้สมุนไพรมีตัวไหนบ้างหรือเปล่าคะที่จะช่วยดูแลหรือว่าป้องกันการเกิดริดสีดวงทวารนะคะอันนี้ขออนุญาตถามดรณัฐพลนิดนึงค่ะ
เอ่ออย่างอย่างอย่างที่ของบริษัทเราเนี่ยที่เรามาทำวิจัยแล้วเราก็ใช้ก็คือเราใช้พวกบรรดาโกฐนะฮะซึ่งโกฐโกฐมันมีหลายชนิดนะฮะบางทีมีต้องเป็นเก้าชนิดสิบชนิดโน่นโกฐขี้แมวโกฐพุงปลาโกฐเขมาแห้งไอสารไอสารเหล่านี้ก็มีความหลากหลายของสารสำคัญที่แตกต่างกันไปช่วยปรับสมดุลร่างกายให้เกิดการหมุนเวียนภายในร่างกายเนี่ยได้ได้ดียิ่งขึ้นทำให้การขับถ่ายดีขึ้นหรือหรือสารบางตัวนี่มันต่อต้านอนุมูลอิสระมันมันมันจึงช่วยทำให้อาการริดสีดวงของเราเนี่ยนะมันมันมันบรรเทาในทางที่ดีขึ้นนะครับ